สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Happy Ducking จะมีวิธีปอกมังคุดง่ายๆ มาบอกเพื่อนๆกันนะคะ การปอกมังคุดการกินมังคุดไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปแล้วค่ะ การจากที่วิธีเดิมๆเราอาจจะใช้มีดนะคะ แล้วก็บิกลางลูกค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดิมๆเลย เราจะกดกดกลางลูกบิออกมาใช่ไหมคะ นี่ก็สวยอยู่นะคะ แต่กินยากอยู่ค่ะ Happy Ducking มีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะคะ เลือกมังคุดมาเลยค่ะหนึ่งลูกค่ะ เราจะดูตรงก้นนะคะ ลักษณะจีบตรงก้นเนี่ยค่ะ เราจะใช้นิ้วกดตรงนี้เลยนะคะ กด สองสาม ทีค่ะ มันจะบุ๋มลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กดข้างลูกให้แตกนะคะ กดแบบนี้เลยค่ะ นี่ไงแตกแล้วก็แกะออกมาเลยค่ะ ค่อยๆแกะเปลือกออกมานะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ไง อ๋อ เป็นไงคะ สวยงามมาก น่ากินค่ะ กินง่ายเลย เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ เลือกมาเลยค่ะ หนึ่งลูกค่ะ เราก็กดตรงนี้เลยนะคะ กดตรงก้นค่ะ มังคุดนี่แปลกเหมือนกันนะคะ ชอบให้กดก้นค่ะ ลูกนี้แข็งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าแข็งแล้วจะเป็นปัญหาไหม เราก็จะกดข้างลูกให้แตกนะคะ แตกแล้วเราก็บิออกมาเลยค่ะ นี่ไงลักษณะแบบนี้ ว้าว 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 ออกมาแล้วค่ะ ขาวสวยมาก น่ากินค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ว่าจะทำง่ายแกะง่ายเหมือน Happy Ducking ไหม ไม่ยากเลยค่ะ จะมีแมวเหมียวนะคะ จะมาขอกินมังคุด นี่ไงแมวเหมียวแมวเหมียว อยากกินมังคุดเหรอจ๊ะ ขาวๆแบบนี้น่ากินมาก ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Happy Ducking ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ